ถามเรื่องอัปเดตตารางงาน3 เดือนหลังค่อนข้างที่จะมีแต่งานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มันมีความพร้อมกันยังไงบ้างแต่ในวงเราอ่ะ
คือเอาจริงๆ พวกเราต้องรายงานว่าหลังๆ Proxie เนี่ยเราจะรู้กันเดือนต่อเดือนซะมากกว่าครับหลังๆคือเราไม่ค่อยรู้แล้วว่าเดือนอีกต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรเพราะเหมือนบางทีเราจะต้องโฟกัสงานของแต่ละเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งพวกเราก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆลูกค้าทุกคนที่ยังเอ็นดูแล้วก็ยังแบบน่ารักกับพวกเรา Proxie เสมอ แต่จริง ๆ แล้ว ครึ่งหลังเราก็ยังมี
ยังมีสล็อตว่างอยู่
ว่างนะครับ ยังสามารถทำงานได้ยังสามารถทำงานได้เรื่อยๆนะครับก็หวังว่าผู้ใหญ่ทุกคนจะเอ็นดูยังไงทุกๆงานพวกเรา
อันนี้ขายงานเหรอ
Proxie ก็จะเต็มที่แล้วก็จะทำโชว์ออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วครับผมส่วนรายละเอียดว่าแต่ละงานจะเป็นยังไงก็รอคอยติดตามจากทาง Official ทั้งของทางเราเองแล้วก็ของทางงานแล้วกันนะครับ
ล่าสุดเนาะที่เราได้ไปร้องเพลงกับพี่พีพี
อ๋อครับผม
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
เป็นไงบ้างน้องๆไปร้องกับ
กับน้อง
friendly มากเลยเนาะตอนซ้อมด้วย
พีพี
friendly มากก็เหมือนพี่พีทำให้บรรยากาศผ่อนคลายมากตอนซ้อมด้วย
จริงๆเขาเขินเรามะเพราะว่าเราเต้นแต่เขายืนนิ่งเลย เขาเขินแล้วหรือว่ายังไงตอนนั้นเวลานัดที่มันเต้นอ่ะ
จริงๆก่อนว่าสิ่งที่เราได้จากพี่พีพีคือพี่พีพีแบบ professional มากครับ อาจจะแบบตอนซ้อมก็คือมีความ friendly กับพวกเราใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนทำงานจริงๆก็จริงจังมากๆอาจจะแบบความเขินไม่แน่ใจว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของโชว์หรือว่าอะไรเงี้ยครับใช่ครับ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่พีพีมากๆ เพราะว่าพวกเราก็ยังใหม่อยู่อะครับ แล้วก็พี่พีคือมีประสบการณ์เยอะมากเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากๆจากโชว์
จริงๆตอนซ้อมนี่คือเราต้องให้สอนท่าเต้นเขาด้วยมั้ย
คือจริงๆ
นิดนึงครับ
ก็คือมีสอนบ้างครับผมว่าแต่จริงๆ
เราซ้อมร่วมกัน
คือก่อนที่เราจะได้เจอน้องพีพีคือน้องพีพีเขาก็ได้มีการเตรียมตัวทำการบ้านมาก่อนล่วงหน้าแล้ว ซึ่งพวกเราก็ได้ซ้อมท่าเต้นของเพลงน้องพีพีมาก่อนแล้วด้วย ต้องขอบคุณน้องพีพีอีกครั้งหนึ่งที่น่ารักกับพวกเรา PROXIE ด้วยเพราะว่าน้องคือเป็นคนที่ friendly อย่างที่น้องๆบอกคือมาถึงปุ๊บน้องพีพีคือเขาจะแบบเข้ามาแหย่เข้ามาเล่นมาคุยกับทุกคนเลยเพราะเหมือนน้องๆน้องพีพีบอกว่าอยากให้ทุกคนแบบไม่เครียดแล้วเวลาโชว์ออกมาจะได้แบบเล่นอะไรกันได้เต็มที่แบบว่าไม่มีความเคอะเขินหรือมีความเกรงต่อกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
สรุปแล้วเขาเขินเราหรือเราเขินเขา
ผมว่าน่าจะเป็นเราเขินน้องเขามากกว่าครับ
เราเขินครับ
อย่างโชกุนเนาะโชกุนก็เคยเอาเพลงของพี่พีของพีพีไปร้องเนาะใช่ไหมคะในโชว์คอนเสิร์ตใช่ปะ
อ๋อไปโชว์ Fireboy
โชกุนเคยเอาเพลงแบบว่าของพีพีไปร้องด้วยใช่ไหมคะ
อ๋ออย่างคอนเสิร์ตเรา
บนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
คอนเสิร์ตเราเป็น
คอนเสิร์ต
อย่างคอนเสิร์ต
รวมเมเล่
เป็นรวมเมเล่
ใช่ไหมครับ
ในเมเล่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็จะมีในคอนเสิร์ตเมเล่ของเราเพลง Fireboy ของพี่พีครับผม
ไฟบอย
ใช่ครับ
แล้วก็ล่าสุดที่เราไปที่คอนเสิร์ตเนาะกาชาป๊อปที่แบบรวม
ครับผม
T-Pop ยังไงบ้างคะ
วิกเตอร์เป็นไงบ้างงานนั้นจะชอบความรู้สึกไงบ้าง
สนุกมากเลยครับแบบแฟนๆ T-Pop เจ๋งมากเลยครับเยี่ยมมากครับดีใจมากเลยครับที่มีแฟนแฟนเพลง T-Pop เยอะขนาดนี้ครับผมก็หวังว่าเราก็จะโตไปมากกว่านี้ครับ
เพราะอย่างสิ้นเดือนนี้ก็จะมีอีกสองคอนเสิร์ตใหญ่ป่ะ
อ๋อใช่ครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมครับผมก็จะเป็น T-POP Confest กับ
เอาตุลาเดือนหน้าอาทิตย์หน้า
Octopop ครับผม
มันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ตอนนี้พวกเราก็ได้ทำการเตรียมตัวแล้วก็ซ้อมสำหรับโชว์ทั้งสองที่ไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยครับตอนนี้จะเป็นในส่วนของการทบทวนไปเรื่อยๆเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็มั่นใจกับโชว์มากที่สุดครับ
มันยากมาเพราะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่หรือวงเนี้ยมันต้องดีไซน์โชว์ในแต่ละคอนเสิร์ตใหญ่ยังไงบ้าง มันก็คุยกัน
ถ้าเป็นเรื่องนี้แน่นอนว่าในแต่ละโชว์ของพวกเราก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษรออยู่แล้วครับผมแต่ว่าจะเป็นอะไรอยากให้ทุกคนอดใจแล้วก็รอชมที่คอนเสิร์ตบอกเลยว่าถ้าใครพลาดต้องเสียดายแน่นอนครับ
ใน part สุขภาพดูแลกันยังไงบ้างหมอกรต้องดูแลเพื่อน
อย่างน้องกรก่อนเลยน้องดูแลไงบ้าง
ก็พวกเรา Proxie ก็จะพยายามพักผ่อนให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็อะไรที่พวกเราควบคุมได้เนี่ย เช่น อาหารการกิน หรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญต่อสิ่งที่มันสำคัญมากๆ อย่างเช่นซ้อมเสร็จแล้วก็ ต้องรู้ตัวว่าต้องพักผ่อนก็กลับบ้านไปนอนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วก็ทำเต็มที่เหมือนเดิม
อย่างเตอร์ล่ะคะ
ครับผม
ดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
ก็เหมือนก่อนครับ ถ้าเราไม่ไหวก็ต้องพักครับ อย่าไปฝืนครับผมใช่ครับ แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่ครับใช่ครับ
ทุกวันนี้ยังตื่นเต้นกันอยู่ไหมเอ่ยขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย กับพวกเรา
รู้สึกไง
คิดว่ารู้สึกยังตื่นเต้นมากๆเหมือนในทุกครั้งครับผมยิ่งเป็นคอนเสิร์ตร่วมๆกับเพื่อนๆ T-Pop เองเนี่ยพวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบเหมือนกันเราได้เจอเหมือนเพื่อนๆในวงการเนี่ยใช่ไหมครับแล้วเราก็เหมือนเติบโตไปด้วยกันแล้วเราก็ได้เห็นแบบกันและกันความสามารถของแต่ละคนซึ่งแบบเจ๋งมากๆเลยดีมากๆเลย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับผมเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเราเนี่ยช่วยกันแบบทำให้ดีๆขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นในทุกๆคอนเสิร์ตครับ
เราจะมีโอกาสแบบไปเล่นคอนเสิร์ตต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยให้แฟนๆได้เห็นบ้างไหมในแฟน
เรื่องนี้จริงๆ PROXIE เองก็อยากไปมากๆเลยครับผมก็ถ้ามีผู้ใหญ่คนไหนสนใจนะครับหรือมีงานต่างประเทศนะครับผมก็ตอนนี้ PROXIE ยังว่างอยู่ครับ อย่างที่พี่การได้พูดไปนะครับในปลายปีนะครับผม
หรือว่าแม้กระทั่งเดือนหน้า หรือว่าบินเช้าเย็นกลับพวกเราก็สามารถไปได้นะครับยินดีมากๆครับผม
แฟนอินเตอร์เรียกร้องเยอะไหมสำหรับพวกเราเองอะไรเงี้ยแบบอยากเจออยาก
จริงๆ พวกเราก็ได้เห็นคอมเมนต์บ้างนะครับ หรือว่าบางทีบางอีเวนต์อย่างเงี้ยเราก็จะเหมือนเริ่มเห็นแฟนๆที่เป็น international มากขึ้น จริง ๆ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆ ด้วยแล้วกันนะครับ ที่ชื่นชอบผลงานพวกเราก็หวังว่าในอนาคตพวกเรา PROXIE จะได้ไป World Tour หรือว่ามีโอกาสได้ไปแสดงในแต่ละประเทศของแฟนๆ ทุกคนก็พวกเรา PROXIE เองก็ยังตั้งตารอโอกาสนั้นเข้ามาอยู่เสมอครับ
มีประเทศไหนอยากไปไหมสำหรับพวกเราเอง
โอ้จริงๆสำหรับพวกเราคือ
ทุกที่เลยครับ
ประเทศไหนก่อนได้เลยครับพวกเราแบบยินดีมากๆเลยครับ
ในส่วนของแบบว่าเดี๋ยวเรามีแบบมีแฟชั่นกันด้วยเนาะสายแฟชั่นเป็นยังไงบ้างคะ
องลีนะต้องถามองลีเรื่องสายแฟชั่นเป็นไงบ้างที่เราจะมีงานเดินแบบ
เดี๋ยวเราไปเดินแบบกันเนาะ
องลีไปเดินมาเป็นยังไงบ้างอาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ทาง Painkiller นะครับผมแล้วก็ BIW เชิญเราไปเดินนะครับผมแล้วก็ที่จริงก็มี เพื่อนๆของที่ด้วยไปเดินนะครับ
อีกหลากหลายแบรนด์ด้วย
หลากหลายแบรนด์ใช่ครับก็อยากจะให้เราติดตามการเดินแบบนี้ของ BIW 2023ครับ
มันต่างกับร้องเพลงยังไงบ้าง
ต่างกับร้องเพลงไงเหรอครับ รู้สึกว่ามัน
โดนแซวโดนแซวแล้วเขินง่ายกว่า
มากกว่าครับผมเป็นลมก็อย่างปีที่แล้วอองลีกับปีเตอร์ได้มีโอกาสร่วมเดินอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็ถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ ตื่นเต้นคนละแบบครับก็จะทำให้ปีนี้เต็มที่ที่สุด แล้วก็บอกเพื่อนเราว่า พยายามหุบยิ้มดีๆนะ
เออเออ
เดี๋ยวจะโดนแซวโดนแซว
เขาแซวมี ก่อนเดินเขานั่งอยู่ข้างหน้าแล้วเขาว่าเฮ้ย
อ๋อเหมือนเพื่อนมันอ๋อมันมาเชียร์เพื่อนในงานโรงเรียนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ปีที่แล้ว
แล้วเราทำหน้าไงเพราะว่าการเดินแบบมันจะต้องหน้านิ่งตลอดเวลา มันต้องหน้าแข็ง
อย่างตึง
แล้วมันทำไงมันจิกตัวเองหรือไงเอาดิ
มันเป็น
Model face.
มันเป็นตาม
Raise your eyebrow.
มันเป็นตามธรรมชาติ ก็รอดูติดตามเลย
แต่ว่าปีนี้ก็คือทุกคนได้เดินแบบใช่ไหมคะ เดินแบบทุกคน
ใช่ครับปีนี้พวกเราเดินกันทั้งหมดครบ 6 คนเลยครับ
ครบหกคนครับ
คิดไหมว่ามันจะต่างกับโชว์บนโชว์คอนเสิร์ตยังไงบ้าง
ผมคิดว่าน่าจะต่างอย่างแน่นอน ซึ่งปีแล้วเราได้แกล้งน้องๆไว้ครับ ปีนี้เราถ้าเราเจอเพื่อนๆแบบเพื่อนๆ T-Pop ที่เรารู้จักเนี้ยแล้วเขามานั่งดูเราเขาจริงๆอาจจะแบบแซวเหมือนเราเราต้องพยายามแบบหุบยิ้มให้ดีผมแบบ
ไหนทำหน้าไงแล้วต้องเดินต้องทำหน้าไงต้องนิ่งแค่ไหน
เอาจริงตอนนี้ผมเกรงกว่าตอนผมเดินจริงเลยนะผมต้องแบบ model face แบบ
เอ้ย
นี่แล้วพอเดินเสร็จไม่อันนี้เดินเดินเดินอยู่ เดินเสร็จ
เหมือนชีวิตมากกัน
ผมโดนแซวอ่ะผมเกรงมากเลยเนี่ย
ถ้าเราแซวเขาไงเขาก็เอาคืนไง
จริงครับไม่น่าแกล้งเขาไปเยอะเลยครับ
อย่างโชกุนล่ะสายแฟชั่นเนาะเราที่แต่งตัวก็แฟชั่นอยู่แล้วเตรียมตัวสำหรับเดินแบบนี้ยังไงบ้าง
ครับผมก็อะไรนะครับ
เตรียมตัวการเดินแบบอาทิตย์หน้ายังไงบ้าง
ใช่ครับผมก็จริงๆต้องขอบคุณก่อนเลยครับที่มีให้พวกเราใน PROXIE ได้เปิดโอกาสครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับผมก็พวกเราจะทำเต็มที่ที่สุดเพราะว่าตอนนี้พวกเราก็เหมือนแบบว่างๆแล้วก็แบบเดินเล่นกันเนาะถ้ามีคนว่างๆเนี่ยก็ตอนมา ก็เป็นการฝึกซ้อมไปโดยปริยายครับผมใช่
ไม่ซ้อมร้องเพลงแล้วคือซ้อมเดินก่อน
ซ้อมทุกอย่าง
เดินซ้อมทุกอย่าง
เพิ่มเติมคือเดินแบบเข้ามาครับผม
ใช่
อาฝากเนี่ยค่ะให้แฟนๆติดตามผลงานของเราเนาะ
ได้ครับอ่ะ
เริ่มมา
อ่ะน้องชายมา
ครับผมก็ขอฝากโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของพวกเรานะครับ มีทั้ง Instagram Facebook TikTok Twitter และ YouTube นะครับ พิมพ์ Proxie ขึ้นเลยครับผม
ครับที่สำคัญนะครับ อัลบั้มแรกของพวกเรานะครับ
ใช่แล้ว
ฟังได้นะครับ มีอัลบั้มชื่อว่า
Data
Storage ครับ Streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับ มีหลายเพลงมาก ๆ มีเพลงที่ ใหม่ ๆ แล้วก็เพลงสไตล์ใหม่ ๆ ที่ Proxie ยังไม่เคยทำก็ลองไปฟังกันดูได้เผื่อจะถูกใจนะครับ
ใช่ครับหรือถ้าใครอยากอุดหนุนของพวกเราเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ pre-order ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ครับ
ครับผม
เป็น hard copy ครับ เป็นอัลบั้มมีแบบทุกอย่างในนั้นเลยแบบตื่นเต้นมาก ๆ กับการ unbox
อ่ะใช่ครับ
ซื้อครับ
ติดใจกันเยอะนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หน้าหมอ